เทศกาลปูทาราบะมี สิบสอง เมนู แต่ signature มี ห้า เมนูเดี๋ยวสั่งตามนี้เลย ชาบูชาบู ปูทาราบะ ปูทาราบะขึ้นชื่อก็เพราะว่าปูตัวใหญ่ วัตถุดิบนำเข้าจากฮอกไกโด กล้ามปูเนื้อเยอะเนื้อแน่น ปูสดสดลวกแป๊บเดียวกินเปล่าๆไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย หูขาปูเบลอเลย เนื้อแน่นกรอบนอกนุ่มใน กุ้งเทมปุระ ข้าวอบโดนาเบะ ปูทาราบะ คานิมิโซะ ข้าวญี่ปุ่น หุงด้วยน้ำซุป มีเนื้อปูทาราบะ ไข่ปลาแซลมอนโรยด้วยสาหร่าย ข้าวหวานหวานหวานเค็มเค็มมันมันซูชิหน้าปูทาราบะกับปูซูไวห่อด้วยสาหร่ายโรยด้วยไข่ปลาแซลมอน ซอสคานิมิโซะ ข้าวนุ่มเหนียว เนื้อปูหวาน ปูทาราบะนึ่งไซส์ L ปูเขาจะนึ่งมา ห้า นาที เพื่อให้ยังฉ่ำไม่แห้ง เนื้อแน่น ร้านสึโบฮาจิเป็นร้านอันดับหนึ่งจากฮอกไกโด เป็นร้านสไตล์อิซากายะ
สมัครฟรีสแกน คิว อาร์ Code ด้านนี้นะครับ ส่วนลดในราคาพิเศษครับ